ความสิ้นหวังของเหล่าฮีโร่แทงท็อปมาสเตอร์ นายคือฮีโร่ตัวจริง หลายคนอาจจะเห็นหน้าปกแล้วครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นการอยากเล่าให้เพื่อนฟังวันพันแมนในหมัดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ออกมามันมีประเด็นมากมายเลย และประเด็นที่สำคัญมากๆที่ไม่พูดเลยก็ไม่ได้ นั่นคือแทงท็อปมาสเตอร์ฮีโร่ที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแทงท็อปมาสเตอร์คงประเมินสถานการณ์แล้วว่าคงจะสู้ไม่ได้ แต่เขาก็แลกมันด้วยชีวิตเพื่อจะปกป้องคนที่อยู่ข้างหลังของเขาโคตรเป็นฮีโร่เลย เอาเป็นว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลามากมาย เราไปเริ่มคุยกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปเริ่มคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป จะรอช้าอยู่ใหญ่ เราไปเริ่มกันเลย จะว่าไปแล้วความดุเดือดมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เพราะว่ามนุษย์ประหลาดเริ่มการโจมตีและพลังของแต่ละตัวนั้นมันสุดโต่งเอามากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นราชายาจก อสุจิดำกับจักรพรรดิหน้าปวกและน้ำธรรมชาติอีวิลตัวโหดๆทั้งนั้นเลย ผมแทบจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าเหล่าฮีโร่จะต่อสู้ยังไง และที่ต้องพูดถึงนั่นก็คือตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เพราะว่าฮีโร่โดนจัดการไปถึงสองคน ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหวานที่โดนจักรพรรดิหน้าปวกฉีกร่างไป ฉากนั้นใครเห็นก็ว่าตาย ใครเห็นก็ว่าไม่รอด อีกคนก็เป็นจักรพรรดิเด็กที่โดนลูกบอลไฟขนาดยักษ์ของราชายาจกโจมตีเข้าไป คนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า มันสุดจะบรรยายจริงๆครับ มันอลังการงานสร้างจริงๆ ถึงบทและเนื้อหาต่างๆนั้นมันจะมีเรื่องราวที่เชื่อมกันระหว่างต้นฉบับและฉบับภาพสวย แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าฉบับภาพสวยวาดออกมาแล้วมันทำให้เราเข้าถึงอารมณ์มากกว่า อย่างเช่นความรู้สึกที่เศร้า ความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกสะใจ รวมไปถึงความรู้สึกดิบเถื่อนผมใช้คำนี้เลยครับนะตอนนี้ ฉบับภาพสวยมันต่างจากต้นฉบับค่อนข้างมากครับ ต้นฉบับมันเป็นการ์ตูนแก๊ก แต่ในฉบับภาพสวยมันกลายเป็น dark dark ยังไงไม่รู้ สะใจก็สะใจ อินก็อิน โอ้โห คือสรุปว่าถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครออกมาได้ดีมากๆ และการวาดของอาจารย์มุรตะลายเส้นความละเอียด และผมก็ยอมรับในความสามารถของอาจารย์มุรตะที่วาดอารมณ์สื่ออารมณ์ของตัวละครออกมาผ่านแววตาของตัวละครนั้น พูดมาซะนานครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนั้นปิดหนีไปหรือยัง เอาเป็นว่าเรามาคุยกันในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มันสนุกและอลังการยังไง เปิดฉากมาก็เป็นการเริ่มโจมตีของราชายาจก ราชายาจกใช้ลูกบอลไฟจำนวนมากไล่โจมตีทัตสึมากิอย่างเต็มที่ แต่ก็ดูเหมือนว่าราชายาจกก็ชิวๆราวกับว่าเขานั้นได้เล่นดนตรีอยู่ ตรงนี้สังเกตเห็นเลยครับว่าราชายาจกยังมีพลังแบบเหลือล้น พลังแบบไม่มีขีดจำกัด ตัวนี้ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยครับ ลูกบอลไฟมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนมาก หลายๆคนอาจจะคิดว่าพลังของมันอาจจะลดลง แต่ผมกลับเชื่อว่าหากโดนไปสักลูกหนึ่งอาจจะต้องถึงแก่ชีวิตเลยก็ว่าได้ ส่วนทางด้านทัตสึมากิก็ยังใช้ลูกไม้เดิมในการหลอกราชายาจกครับ นั่นก็คือใช้พลังจิตของตัวเองสลับร่างไปที่ก้อนหิน และทำให้ราชายาจกไล่ตามก้อนหินนั่นเองครับ และเธอก็หลบมาอยู่ทางด้านล่าง ทัตสึมากิได้หลบลงมาบริเวณที่มีน้องสาวของเธอยืนอยู่ นั่นก็คือฟุบุกิ ฉากนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นฉากที่พี่สาวกับน้องสาวพูดคุยกัน เป็นการพูดคุยที่มีความห่วงใยกันตั้งแต่อดีตตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ภาพของฟุบุกิและทัตสึมากิตอนเด็กนั้นน่ารักนะครับ เมื่อทัตสึมากิมั่นใจว่าน้องสาวของเธอนั้นปลอดภัยแล้ว ทัตสึมากิก็เข้าสู่สนามรบอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้มีจีนอสตามไปด้วย รวมถึงแบงค์ด้วยครับ ที่ตามไปสมทบก่อนจะตัดเข้าสู่สนามรบนั้นก็มีบุคคลปริศนาโผล่ขึ้นมาสี่คน ตรงนี้เรารู้กันแล้วครับว่าเป็นปรมาจารย์นักดาบ การสังเกตการของพวกเขามันเหมือนกับมีอะไรบางอย่าง มันเหมือนกับจะมีไคลแม็กอะไรบางอย่างในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งสี่คนนี้อาจจะเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ อาจจะเป็นบทใหม่ที่เพิ่มเข้ามา และอาจจะเป็นบทที่ทำให้นักดาบในเรื่องของวันพันแมนแสดงความสามารถออกมาว่าพวกเขานั้นไม่ได้กระจอกงอกง่อย ถึงแม้ไม่ได้เป็นฮีโร่ก็ตาม แต่เหล่าสำนักนักดาบต่างๆนั้นเก่งกาจสามารถเลยทีเดียว ตอนนี้ผมขอสารภาพนิดนึง ตอนที่ผมเห็นรูปทั้งสี่คน ภาพแรก คนแรกที่ยืนอยู่ข้างหน้า ที่ชื่อว่านิจิริน ปรมาจารย์นักดาบ แวบแรกเลยครับ ผมนึกถึงฟูจิโทระพลเรือเอกฟูจิโทระในวันพีซเฉยเลย เออมันเหมือนจริงนะ และหลังจากนั้นภาพก็ตัดเข้าสู่ไคลแม็กซ์ของตอนนี้ นั่นก็คือการปะทะกันระหว่างผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด และฮีโร่คลาส S ฝั่งมนุษย์ประหลาดนั้นมีจักรพรรดิหน้าปวกและกำกำลังต่อสู้อยู่ ฝ่ายฮีโร่ก็จะประกอบไปด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ หมูเทพที่ร่วมกันต่อสู้ในช่วงแรก และในช่วงท้ายก็จะมีทัตสึมากิเข้ามาผสมโรงด้วย ซึ่งก็ต้องขอบอกอีกรอบนึงครับว่าทัตสึมากินั้นบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับไซโคโอโรจิมาก่อน พลังของเธอมันไม่เต็มที่อาจจะเหลือพลังอีกนิดเดียวแต่เธอก็ฝืนที่จะมาต่อสู้ครับ เปิดฉากการต่อสู้ก็ไม่ต้องรอช้าเลยกำนั้นเข้ามาโจมตีแทงท็อปมาสเตอร์ทันทีด้วยการกัดไปที่แทงท็อปมาสเตอร์แต่แทงท็อปมาสเตอร์ก็ใช้กำลังของตัวเองนั้นฝืนเอาไว้ได้ ในจังหวะนี้ก็จะเห็นการช่วยเหลือกันระหว่างฮีโร่คลาส S ครับนั่นก็คือหมูเทพเข้ามาช่วยเหลือแทงท็อปมาสเตอร์ด้วยการกระแทกไปที่กำทำให้กำนั้นสำลักออกมา จังหวะนี้ก็ทำให้แทงท็อปมาสเตอร์รอดจากการโดนกินเข้าไปครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจังหวะนี้มันจะทำให้กำมนุษย์ประหลาดอย่างกำนั้นโกรธเป็นอันมากเพราะว่ามีคนมาขัดขวางการกินของมันอาหารอันโอชาของมันหลุดมือไปและดูเหมือนว่าพลังของมันจะเพิ่มขึ้นด้วยจากการโมโหหิวด้วยครับและในจังหวะเดียวกันจักรพรรดิหน้าปวกก็เริ่มการเคลื่อนไหวแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้โจมตีใส่ฮีโร่คลาส S แต่เป็นการลอบกัดโจมตีใส่ฮีโร่ที่กำลังสลบอยู่ฉากที่กำลังจะพูดถึงนี้ก็เป็นฉากที่เราเรียกว่า สิบแปด บวกได้เลยครับเพราะว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างสยดสยองเอามากๆผมก็ไม่คาดคิดว่าในวันพันแมนมันจะมีฉากแบบนี้มาแต่ก็ถือว่าเราเข้าใจตรงกันแล้วว่าในวันพันแมนในฉากต่อๆไปมันจะดิบเถื่อนแบบนี้ เอาจริงๆผมก็ดูสะใจนะมันดูอำมหิตดีเอาให้มนุษย์ประหลาดทุกตัวเก่งมากๆและจัดการกับฮีโร่คลาส S ให้ได้ทุกคนเลยแล้วอยู่ดีๆคนหน้าเอ๋อๆหัวโล้นๆแล้วมีผ้าคลุมโผล่ออกมาทำหน้าซื่อๆใส่พวกนี้แล้วก็ตูมจังหวะเดียวเอาให้สะใจไปเลยครับไม่รู้จะอธิบายอย่างไรครับผมคงรู้สึกสะใจไม่น้อยเลยถ้าหากไซตามะโผล่ออกมาและอยู่ท่ามกลางของเหล่ามนุษย์ประหลาดที่มั่นใจตัวเองเหลือเกินว่าตัวเองนั้นเก่งเอามากๆไซตามะก็คงทำหน้าเอ๋อๆอยู่กลางวงนั่นแหละครับส่วนตัวผมที่เป็นคนอ่านก็คงรู้สึกว่าเอาสิ จัดการไซตามะสิเข้าไปโจมตีไซตามะเลยแน่จริง <laughs> คือถ้าไซตามะโผล่ออกมาเมื่อไหร่คำพูดของพวกเราก็คงจะพูดว่าซวยแล้วไม่ได้หมายถึงไซตามะนะครับหมายถึงมนุษย์ประหลาดถ้าไม่อยากเจอหายนะก็อย่าไปยุ่งกับไซตามะเอาแบบนี้แล้วกันครับไซตามะมันตัวโคตรโหดตัวโคตรบั๊กอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อยากให้ไซตามะมาจัดการกับพวกนี้เอาให้สะใจไปเลยพวกคุณเก่งนักใช่ไหมต้องมาเจอพี่โล้นของฉันนี่ผมมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นกลับมาที่ตอนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับในจังหวะที่จักรพรรดิหน้าปวกกำลังโจมตีใส่กลุ่มของกัปตันหรือกลุ่มนักรบพิเศษนั้นทัตสึมากิที่รักของผมเนี่ยก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาพอดี ในช่วงจังหวะเดียวกันกัฟก็เข้ามาโจมตีแทงท็อปอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนจะกินแทงท็อปให้ได้อะฉันหิวฉันจะกินมันให้ได้อะไรประมาณนี้ครับเหมือนกับว่าไม่ลดละเลยทีเดียวและก็เหมือนกับร่างกายของมันเนี่ยอืมหน้าตาเหมือนไอ้ตัวนี้ยังเนาะ <laughs> ถ้าใครสังเกตถ้าใครไม่คือไม่มีใครทักผมมาแต่ว่าผมเหมือนเหมือนเคยได้ไปเห็นในเพจเพจหนึ่งครับเออมันก็เหมือนจริงๆนะเอาเป็นว่านอกเรื่องไปละในจังหวะนี้หมู่เทพก็ยังใช้สูตรเดิมนั่นก็คือเข้าไปกระแทกร่างของกัมเพื่อให้คายร่างของแทงท็อปมาสเตอร์ออกมาครับและในช่วงจังหวะเดียวกันจักรพรรดิหน้าปวกก็เหมือนจะเริ่มการโจมตีใส่กลุ่มนักรบอีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็โชคดีที่หมู่เทพนั้นเข้ามาช่วยไว้ได้ทันด้วยการที่ตัวเองนั้นกลืนร่างของทุกคนเข้าไปในท้องเอ่อภาพแบบนี้ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับความสามารถของหมู่เทพมันก็แปลกดีนะทางด้านแทงท็อปมาสเตอร์ก็ไม่รอช้าครับเหมือนกับจับร่างของหมู่เทพและเหวี่ยงออกไปจากสนามรบเพื่อจะปกป้องเหล่านักรบเหล่านั้นครับแล้วก็มีการฝากข้อความไปที่มูแมงไรเดอร์ด้วยว่าศึกในครั้งนี้เนี่ยพวกเราจะชนะแต่ก็ดูเหมือนว่าจักรพรรดิหน้าปวกใช้พลังของตัวเองเราเรียกว่าร่างสองที่ตรงกับต้นฉบับแถมในร่างนี้ยังเข้าไปโจมตีน้องทัตสึมากิอย่างง่ายดายแต่ก็ต้องเข้าใจครับว่าน้องทัตสึมากิของเราเนี่ยณตอนนี้พลังเหลือน้อยเอามากๆจังหวะการเข้าไปโจมตีของจักรพรรดิหน้าปวกที่เข้าไปโจมตีทัตสึมากิก็จะตรงกับต้นฉบับเดะเลยครับตรงตรงมากๆเลยถ้าหากใครสังเกตนะเมื่อทัตสึมากิพลาดท่าแทงท็อปมาสเตอร์ก็เข้าไปโจมตีแทนทันทีเข้าไปบวกต่อเนื่องเลยทีเดียวครับแต่ดูเหมือนว่าแทงท็อปมาสเตอร์จะสู้จักรพรรดิหน้าปวกไม่ได้แม้แต่นิดเดียวยิ่งเป็นร่างสองของจักรพรรดิหน้าปวกแล้วแทงท็อปมาสเตอร์สู้ไม่ได้เลยการเผชิญหน้ากันการบวกกันเนี่ยทำให้แทงท็อปมาสเตอร์กระดูกหักไปเลยครับกระดูกท่อนแขนแถมไม่หนำซ้ำจักรพรรดิหน้าปวกยังเลือดเย็นอีกต่างหากนะเข้ามาโจมตีใส่แทงท็อปมาสเตอร์แบบไม่มีความปราณีเลยกระหน่ำใส่แบบบ้าเลือดเลยทีเดียวครับจนร่างกายของแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ยเละไปเลยครับแขนขากระ กระดูกขากระดูกแขน กระดูกทุกส่วนอาจจะเป็นกระดูกทั้งร่างกายเลยเนี่ยหักออกหมดเลย แล้วแทงท็อปมาสเตอร์ไม่ใช่ฮีโร่ที่มีพลังพิเศษด้วย ไม่มีพลังฟื้นคืนด้วยตรงนี้ก็น่าห่วงครับ แถมยังมีบทบทหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้พากไปนั่นก็คือเป็นคำพูดของแทงท็อปมาสเตอร์ระหว่างที่โดนอัดแทงท็อปมาสเตอร์ได้พูดออกมาว่าฉันมองไม่เห็นอะไร มันคล้ายๆกับว่าแทงท็อปมาสเตอร์ใกล้จะคือพูดตามตรงว่าใกล้จะตายแล้วครับมองไม่เห็นเหมือนกับ ภาพมันเป็นสีดำไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันสื่อให้เห็นว่าแทงท็อปมาสเตอร์กำลังจะตายนะคือผมอ่านเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบดิ่งเลยนะเพราะว่าเป็นความรู้สึกเหมือนว่าแทงท็อปมาสเตอร์กำลังจะตายไปจากโลกของวันพันแมนแล้วนะแล้วมีหนำซ้ำจักรพรรดิหน้าปวกยังมาซ้ำกระหน่ำอีกหลายรอบฉากนี้มันก็ทำให้พวกเราเหล่าแฟนคลับนะรู้สึกแย่นะผมรู้สึกแย่ด้วยอยากให้ไซตามะออกมาแล้วตุ้มจัดการมันซะมันเก่งขนาดเนี้ยมันซาดิสขนาดเนี้ยจัดการมันเถอะ ไม่ต้องรอให้ใครมาจัดการหรือว่าอาจจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยคนที่จะเข้ามาช่วยจัดการหรือมาช่วยไว้ได้ทันเนี่ยก็คงเป็นตาแก่คนหนึ่งฮะผมบอกไว้แบบนี้แล้วกันเพราะว่าตามบทของมันจริงๆเนี่ยจะเป็นตาแก่คนนั้นที่เข้ามาช่วยพอดีโดยการที่เตะกำเข้าไปแบบแล้วขาดครึ่งไปเลยครับ จังหวะในตอนต่อไปเดี๋ยวผมก็แอบคิดว่าในตอนที่กำกำลังจะกลืนร่างของแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ยคนคนนี้เข้ามาช่วยพอดีและทำให้ร่างของกำเนี่ยขาดไปเลยคนคนนี้เก่งนะคนคนนี้ที่ผมยังไม่บอกเลยว่าเป็นใครนะฮะก็ไปเดากันเองแล้วกัน แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าคนคนนี้สามารถจัดการกับภัยพิบัติระดับมังกรถึงสองตัวพร้อมกันซึ่งมันก็อยู่ด้วยกันพอดีเลยนั่นก็คือกัฟและจักรพรรดิหน้าปวกเหมือนกับว่าบทมันถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนจะเป็นลักษณะของการ up skill up พลังของมนุษย์ประหลาดขึ้นไปแล้วก็จะเป็นการ up พลังของฮีโร่ไปในตัวครับแล้วมาเจอคนคนนี้ที่มีความสามารถทางด้านกายภาพเนี่ยจัดการทั้งสองตัวได้อย่างราบคาบ ก็จะเป็นการโชว์ความเก่งของฮีโร่คนนี้ด้วยครับแล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็จะกลายเป็นบทที่เขามาช่วยเหลือทัตสึมากิไว้ได้ทันเวลาด้วยเช่นเดียวกัน ช่วยให้ได้นะที่รักของผมผมไม่อยากให้เธอเป็นอะไรเลยคลิปนี้เราคุยกันนานเลยครับเราคุยกันนานมากๆเลยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะในหลายๆประเด็นในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มันมีอะไรมากมายที่จะต้องคุยกันด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าบุคคลปริศนาที่ผมไม่บอกนั้นเป็นใครก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับหรือถ้าหากมีประเด็นอื่นก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยหรือถ้าหากว่าไม่รู้จะพิมพ์คำว่าอะไรก็พิมพ์คำว่าบวกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอีกทางด้านหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันครับคลิปนี้มันยาวเอามากๆเอาเป็นว่าร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆครับ